บุญใด ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เพราะบุญนั้น และการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้า ทำให้แจ้งโลกุตระธรรมเก้าในทันที ข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ ยังต้องท่องเที่ยวไป ในวัฏสงสาร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะ แห่งความอาภัพสิบแปดประการ ขอให้ข้าพเจ้า พึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีล ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวคือกามคุณ ขอให้ข้าพเจ้า ไม่พึงประกอบด้วย ทิฏฐิชั่ว พึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม ไม่พึงคบมิตรชั่ว พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ คือศรัทธาสติ หิริโอตัปปะ ความเพียรและขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ ไม่เป็นคนเขลา คนหลงงมงาย ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ฉลาดในอุบาย แห่งความเสื่อม และความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรม ขอให้ญาณของข้าพเจ้า เป็นไปไม่ข้องขัด ในธรรมะที่ควรรู้ประดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้า ที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จ โดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้า กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ เมื่อใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์ เกิดขึ้นแล้วในโลก เมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนา ของพระบรมศาสดา ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้ โดยสะดวกตรัสรู้ได้พลัน กระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศ อันประกอบด้วยธรรมะ มีวิชชาเป็นต้น ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลธรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตน อันสูงสุดเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ